สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของ Ais นะครับ ในรอบนี้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน หก ตัวนะครับ เวลาที่เราจะกดสมัครนะครับ ไม่ควรมีเงินค้างอยู่ในซิมนะครับ ป้องกันการโดนหักเงินจากในซิมนะครับ มาเริ่มที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะครับ ดอกจันสามหกศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันสามหกศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่สองครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามหนึ่งห้าสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามหนึ่งห้าสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่สามนะครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามสามห้าสามสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามสามห้าสามสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่ห้านะครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามสามห้าสองสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามสามห้าสองสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่หกนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามสามห้าศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ ดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามสามห้าศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ก็ครบแล้วครับ ให้เรานะครับ ลองกดให้ครบทุกตัวนะครับ ใครได้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ